เป็น เอฟ ซี น้องหรือเปล่าคะ
เป็นครับชอบครับน่าน่ารักมากเลย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอเบอร์ขอถ่ายรูปหน่อยได้ไหมครับ
ขอเอ่อขอเบอร์ขอถ่ายรูป <laughs> เป็นปกติค่ะคุณผู้ชมขานะครับขอเบอร์ขอเดี๋ยวขอจบงานก่อนได้ไหมคะ เดี๋ยวขอจบงานก่อนได้ไหมคะอ๋อ งานก่อนได้ไหมคะจบงานแป๊บหนึ่งเดี๋ยวพอเสร็จจบงานแล้วก็เราก็จะได้ เดี๋ยว เออ <laughs> เอออ่ะแบบแบบพอเดี๋ยวพลอยขยับนิดอ่าแบบพลอยขยับนิดนึงลูกเออ เดี๋ยวเดี๋ยวดิฉันไปเรียก เจ้าหน้าที่ก่อนนะคะแป๊บนึงนะคะ โอ้ยเฮ้ยอุ้ย อุ๊ย โอ้ย
คุณตำรวจมาเอาหน่อยมาเอาหน่อย พูดไม่รู้เรื่องแน่